สุทธิเกียรติโสภณิก หัวหน้าชุด K ไนน์ ยูซ่า ของกระทรวงมหาดไทย และหัวหน้าชุด K ไนน์ ของมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ขออนุญาต แนะนำและเริ่มการฝึก สุนัขกู้ภัย โดยกำหนดสถานการณ์สมมุติขึ้น สุนัขกู้ภัยเป็นภารกิจของ ผู้ที่รักสุนัข นะครับ รู้สึกเป็นเรื่องใหม่ สำหรับเมืองไทยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามีทีมสุนัขกู้ภัยที่ผ่านการทดสอบแล้วมากกว่า สิบ ทีม พร้อมที่จะ ปฏิบัติงานได้ อย่างไรก็ตามเรายังต้องการทีมสุนัขที่ ผ่านการทดสอบและมีขีดความสามารถ ต่อไปเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ ขออนุญาตเริ่มเริ่มต้นการสาธิตณบัดนี้
เอาละตอนนี้ได้เวลารับชมแล้วค่ะ ทุกท่านครับปรบมือให้กับพี่ๆทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการสาธิตเลย วันนี้เราจะจำลองสถานการณ์เป็นอะไรคะพี่หมูขา
การสาธิตการฝึกครั้งนี้นะครับจำลองสถานการณ์ก็คือ โรงงานผลิตพลุและประทัด
ค่ะ
ระเบิดก็คือมี เกิดระเบิดขึ้น
ค่ะ
ต่างจังหวัด นะครับ แล้วก็สร้าง ความเสียหายทำให้ คนงานและชาวบ้านที่อยู่โดยรอบ เสียชีวิต แล้วก็ได้รับบาดเจ็บและก็สูญหายเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับ นี่คือเรื่องเบื้องต้นแล้วก็
ตอนนี้เราจะสาธิตว่า
ท้องถิ่น ท้องถิ่น
สถานการณ์นั้นนะคะมีโรงงานพลุระเบิด
ครับ
แล้วก็ผู้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆ ก็ได้รับความเสียหายในโรงงานก็ได้รับความเสียหาย นี่คือโรงงาน
นี่คือโรงงานที่เห็นอยู่ข้างหน้า
นี่คือโรงงานพลุระเบิดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เเส้นแดงๆนี่คือเส้นที่เรากำหนดขึ้นนะครับห้ามไม่ให้
ค่ะ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
ห้ามเข้าพื้นที่เลยเพราะว่าอันตราย
ครับ ครับโดยปกติแล้วเมื่อเกิดภัยพิบัติก็จะมีไทยมุงเยอะ
ค่ะ ใช่
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง การการเขตแดนไว้นะครับสำหรับผู้ปฏิบัติงานนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โซนที่ได้รับปลอดภัยที่อยู่ข้างนอก
ค่ะ ต่อไปเราจะต้องส่ง ผู้ปฏิบัติภารกิจเข้าไป เราจะประเมินสถานการณ์ยังไงก่อนคะพี่หมูคะ
ครับ พอพอได้รับแล้ว สุนัขทีมที่หนึ่งครับ
มาจะส่งทีมที่หนึ่งเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้คือเราจำลองสถานการณ์จริงนะคะ จะมีการคุยวอกันเพื่อประสานงานกันในเหตุการณ์นั้น อ่า อันนี้จำลองเหมือนเสมือนจริงนะคะ เสมือนจริง
ครับ ผู้บังคับสุนัขก็จะเข้ามานะฮะเขาเรียกมาก็จะมีการบรรยุบรรยายสรุปสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเขาคุยอะไรกัน
แล้วก็
ก็คือเขากำลังประสานงานกัน
ครับ
ซึ่งจะเป็นศัพท์ที่ใช้หรือว่าเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆ การที่จะต้องบอกจุดบอกเป้าหมาย แล้วก็บอกเรื่องความปลอดภัยเนี่ยค่ะ ก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้ก่อนนะคะ
ผู้บังคับสุนัขจะถูกฝึกให้เห็นว่าเมื่อเข้ามาในบริเวณพื้นที่ที่
ค่ะ
จะต้องปฏิบัติงานนั้นน่ะมันมี การสังเกตนะครับเช่นโครงสร้างของอาคาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าโครงสร้างอาคารนั้นแข็งแรงไหมปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
ค่ะ
เนื่องจากเป็นวัตถุระเบิดนะครับเมื่อจากวัตถุระเบิดก็อาจจะมีควันคือสารปนเปื้อนหรือสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในบริเวณที่ที่เกิดเหตุหรือบริเวณพื้นที่เป้าหมาย
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่เราเรียกว่า confined space คือพื้นที่อับอากาศ
อ๋อ
หมายถึงพื้นที่ที่มีออกซิเจนน้อย
น้อยใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อทีมสุนัขที่เข้ามานะครับพอมาถึงแล้วจะปลดสายจูง
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วตัวเองก็เดินเข้าไปในพื้นที่อันตราย
อ่า
โอกาสที่จะได้รับอันตราย
ก็จะเยอะ
ก็จะเยอะแล้วก็อาจจะแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตามขั้นตอนในการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งของ ยู เอส เอ คือ United Nations เขาก็ต้องเราจะต้องไม่เข้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผู้บังคับสุนัขจะต้องยืนรออยู่
อ่า
แล้วก็บอกว่าขอให้ทีมตรวจวัตถุระเบิด
ค่ะ
ทีมทีมที่ทำเรื่องสารเคมี
ค่ะอ๋อ
นะครับมาตรวจเช็คปริมาณออกซิเจนเสียก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทีมวิศวกร
อ่า
มาประเมิน
โครงสร้างต่างๆ
โครงสร้าง
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
เสียก่อน นะครับ แล้วก็สมมุติสมมุติว่าสมมุติว่าขณะนี้ประเมินแล้ว
สมมุติ อ่าสมมุติว่า ค่ะ
พอไหว
พอไหว
แต่ว่าไม่รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอไหวนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้เขาบอกว่าเขาก็ไม่รับรองนะครับว่ามันจะปลอดภัยถ้าเราจะส่งเข้าไปหรือจะทำงานไม่มีใครกล้ารับรอง
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทีมสุนัขจะต้องตัดสินใจนะฮะในภารกิจนี้ก็คือหนึ่งเอ่อเราทราบอยู่ว่ามีผู้ประสบภัยอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำจากด้านนอกแล้วเราส่งสุนัขเข้าไป
อ่า ค่ะ
สุนัขจะทำหน้าที่สองอย่างคือหนึ่งเอ่อป้องกันพวกพวกกู้ภัยไม่ว่าของตนเองหรือของคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะตรงนี้อาจจะไม่มีก็ได้ข้อมูลที่ได้รับมาอาจจะไม่ถูกต้องใช่ไหมครับมันมีอยู่ที่อื่นแต่ตรงนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ปลอดภัยผู้ประสบภัยก็ปลอดภัยและอีกการหนึ่งเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
รีบนะก็ช่วยเหลือผู้เอ่อผู้ประสบภัยได้เร็วขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองให้เข้าไปสำรวจแล้ว
อ้าวโอเค ครับ
ประเมินสถานการณ์แล้วว่าพอไหวยังไม่ได้บอกว่าปลอดภัย
พอไหว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอันตรายนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะให้ผู้ประสบภัยยืนอยู่ด้านนอก
อ่าผู้ประสบภัยอยู่ข้างในลูก
นะฮะ แล้ว
โอเค
ไม่ให้ไม่ให้เขาไม่ให้เขาเดินตามสุนัขเข้าไป แล้วเราส่งสุนัขเข้าไป
ค่ะ
เขาจะต้องทำงานได้ประมาณร้อยหรือสองร้อยเมตร
ค่ะ
นะครับ จากจากผู้บังคับสุนัข
ค่ะ
อ่า
เขาจะมีสัญลักษณ์มีการ นี่กำลังสำรวจอยู่ ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่นะคะ
ครับ
ไปประเมินสถานการณ์ นี่เรายกอาคารที่เป็น เอ่อ เหตุการณ์พลุระเบิด
ครับมีวัตถุระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
อ่า มาไว้ที่นี่แล้วมีวัตถุระเบิดเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราให้น้องไปสำรวจก่อน ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่จริงในสถานการณ์จริง สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นนะคะ ก็จะต้องให้ตัวสุนัขเนี่ยมีการประเมินสถานการณ์เช่นเดียวกัน กว่าจะส่งสัญญาณออกมาเพื่อจะแจ้งให้กับผู้ฝึกสอนนะคะ
ใช่ครับ กว่าที่หัวหน้าชุด
ได้รับทราบ
อ่ะอย่าเข้าไปนะครับ
อ่า
อย่าเข้าไปนะ
อันตรายค่ะอย่าเข้าไป
อ่าคุณส่งหนงเข้าไปนะครับ
อ่า
ก็อ่าสักพักหนึ่ง
นี่เขากำลังสำรวจนะคะ
ครับครับเขา
อุ้ยตายแล้วตึกตรงนั้นอาคารตรงนั้นกำลังจะล้มค่ะ
อ่า
อาคารจะถล่มค่ะ สำรวจอยู่ค่ะ ยังไม่มีเสียงอะไรออกมา
handler
อ่าเห่าแล้ว
เห่าแล้วเหรอฮะเห่าแบบไม่ค่อยเต็มใจนะผมผม
อันนี้เห่าแบบไหนคะ
เห่าแบบไม่ค่อยเต็มใจ
แปลว่า
อ่าแล้วก็เห่าช้าลังเลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ให้เขาเรียกออกมา
อ่า
เราจำเป็นที่จะต้องส่งชุดที่สองนะครับ
ค่ะ
So you know everything you have to yeah you work outside and send your dog inside นะครับเราก็บอกให้เขาเอ่อ
ส่งน้องหมาเข้าไป
ส่งน้องหมาเข้าไป ตัวเองอย่าเข้าไปเป็นอันขาด
ค่ะ ค่ะ เรายังไม่ให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นมนุษย์เข้าไปนะคะเราส่งเป็นน้องเข้าไปก่อน
ครับ ครับครับ
เพื่อไปตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเพื่อเพื่อความ
น้องต้องสำรวจพื้นที่ให้ทั่วทั่ว
ครับครับวันนี้ก็
หนูไม่ต้องไปสำรวจ
ก็บังเอิญเพชรโชว์อยู่ใกล้ๆอะฮะอยู่ <laughs> ใกล้ๆโรงงานระเบิดพอดี
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้
ตรงนั้นอาจจะมีไทยมุง
ครับครับ
แล้วกำลังไปห้ามว่าอย่าเพิ่งเข้ามาในพื้นที่
อ่า อ่า และอาหารสุนัขด้วยมันก็เลยหลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว และตรงนี้มีเพื่อนอยู่
ครับปล่อยเขาครับปล่อยเขาเพื่อนก็เยอะด้วย
<laughs> ค่ะ
มีการประกวดหมาอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นก็
ล่าเริง ค่ะ สนใจเพื่อน
ครับก็สนใจเพื่อนหน่อยอ่า
นะคะ อันเนี้ยก๊อฟอะสามารถที่จะบอกได้ว่า
อ่า อ่าโอเค
เห่าแบบนี้คือ
อ๋อ แล้วเราแล้วเราก็เอ่อตำแหน่งเขาใช้ใช้การเห่าที่จะบอกตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ
และ handler ก็จะกลับมารายงาน report report
อ่า
แล้วเนี่ย no
กลับมารายงาน
เขากลับมารายงานหัวหน้าชุดที่ค้นหา
หัวหน้าชุด ค่ะ นี่ค่ะ จำลองสถานการณ์นะ
เข้าไม่ได้นะฮะยังไงก็ไม่ยอมให้
ค่ะ
handler เข้านะครับ
ค่ะ handler คือผู้ฝึกสอนนะคะหรือคนที่ดูแลน้อง
ผู้ แม่ผู้บังคับสุนัขผู้บังคับสุนัขครับ
ค่ะ
ภาษาไทยก็คือผู้บังคับสุนัขนะฮะภาษาย่อก็คือผบสุนัข
ค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านถนัด ต่อไปก็เมื่อผู้บังคับสุนัขก็ระบุตำแหน่ง
ค่ะ
มันก็จะทำให้ทีมที่มาช่วยชีวิตนั้นน่ะ ทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ มีการระบุตำแหน่งชัดเจนแล้ว
ใช่ไหมครับ ระบุตำแหน่งก็ไม่ต้องเดินหา
อ่า
นะครับ
ต่อไปก็คือหัวหน้าชุดก็จะมีการไปบอกกับทีมช่วยเหลือ
ครับ
อ่า
ครับหรือทีมถ้าในกรณีที่ผู้ประสบภัยนั้นนะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถจะดึงออกมาได้หรือว่า
ค่ะ
ก็ต้องใช้การค้ำยันนะครับ
ค่ะ ใช้เปล
หรือขุดหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ค้ำยันหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่จะช่วยเข้ามา
ค่ะ
บางครั้งก็เป็นวันเหมือนกัน
อ๋อ
บางครั้งเป็นวัน
ในสถานการณ์จริงพื้นที่มันคงไม่ได้เข้าง่าย แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคที่เป็นเรื่องของซากปรักหักพัง
ครับ ครับครับ
พื้นที่ที่ยังมีการปะทุของไฟอยู่ หรือว่าก๊าซพิษ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นทีมกู้ภัยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถเช่นเดียวกัน
ครับ ทีมนี้ต้อง
แล้วก็ฝึกซ้อม
จะที ทีนี้ก็ต้องก็ต้องเอ่อเขาก็ต้อง อ่าอะไรอ่ะ detect นะฮะไอไอแก๊ส
ค่ะค่ะ
แก๊สที่อาจจะรั่วไหลหรือวัตถุระเบิด
ค่ะ
ที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับเช่นแก๊สที่อาจจะเกิดระเบิดก็คือฟอสฟอรัสใช่ไหมฟอสฟอรัสถ้าเกิด
ค่ะ
ถ้าอยู่ในอากาศเนี่ยมันก็จะฟู่
อ่า
นะฮะแล้วก็อาให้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 เกิดการระเบิดซ้ำขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเรียนรู้เลยว่าถ้าสัญญาณเป็นอย่างเงี้ยให้เป่าสัญ
ตอนนี้เจอผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
ญาณ เป่าสัญญาณสาม
อ่าเขาก็จะมีการวอลมาแจ้งกันนะคะ นี่คือการปฏิบัติภารกิจจริงของทีม
เป่าสัญญาณเลยสองตัวเร็ว
เอ่อ K ไนน์ยูซ่า
เร็วเร็ว
นะคะ ซึ่งน้องหมาก็จะมี
เร็วแล้วเป่าเลยเป่าให้ดอกเลย
หลากหลายสายพันธุ์ที่ปฏิบัติภารกิจหน้าที่อยู่
อ่าตอนนี้เกิดเกิดเหตุระเบิดซ้ำซากนะฮะ
อ้าว
ต้องอพยพนะครับทีมกู้ภัยฮะได้ยินสัญญาณไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้เกิดเหตุระเบิดซ้ำภายในนะคะ
ครับเกิดฟู่ฮะและไอ้ฟอสฟอรัสถูกอากาศแล้วก็มันมีการ จุดตัวจุดตัวก็เกิดการระเบิดซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสัญญาณเครื่องหมายต่างๆที่ที่ทางทีมจะต้องรับทราบนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อ่าโอเคเป่าเยอะอีกที
ค่ะ เมื่อกี้ก็ให้หยุดปฏิบัติภารกิจก่อนแล้วออกมาเลยเพื่อความปลอดภัย
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สัญญาณนี้บอกว่าให้ ลุยต่อ
ลุยต่อ
ให้ลุยต่อได้
เสร็จแล้วเข้าไปก็ไป จัดการสิ่งที่เหลือ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีออกมาแล้วจะต้องมีการนำอุปกรณ์หรืออะไรเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ
ก็จะเป็นการนัดหมายกันกับหัวหน้าชุด
ครับ
อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ คือถ้าเป่า หนึ่งครั้งยาวๆนะครับ ก็คือให้หยุดปฏิบัติงาน
ค่ะ
ถ้าสามครั้งไหนไหนเคียงเป่าสามครั้งดิเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาเขางง
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดนู้นหยุด <laughs>
ถ้าสามครั้งอ่าเดี๋ยวหยุด บอกให้เพ่นเลยเพ่นอย่างเดียวคุณไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นเอาเอาชีวิตรอดก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในกรณีที่เกิด after shock
ค่ะ
นะครับขณะที่เราทำอยู่นี่เป็นสัญญาณที่ใช้ในระดับสากล
ค่ะ
นะครับทุกทีมที่ได้ยินสัญญาณนี้จะต้องเรียนรู้และเข้าใจ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเผื่อทีมเราไม่ได้เป่าทีมคนอื่นเป่า
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องก็ต้อง
ค่ะ
รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร
แล้วก็จะมีวิธีการสื่อสารกันตลอดเวลาด้วยวิทยุสื่อสารนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านนอกก็จะคอยประสานงาน ด้านในก็จะคอยรายงานออกมาค่ะ
ครับ
และตอนนี้เจอผู้ประสบภัยแล้วค่ะ ช่วยเหลือได้แล้วเหรอ
ครับ
อ่า
ในในภารกิจครั้งนี้นะครับก็เป็นภารกิจที่
ค่ะ
เราได้นำทีมสุนัข เซราเซรา
นี่ค่ะ ก็จะมีการวอร์มาแจ้งกันต่อ
นี่นี่ซาฮารา
อ่า
ขออนุญาตชุดที่ไปตุรกีนะครับซึ่งเมื่อกลับมาท่านก็ได้ ส่งเมตตาแล้วก็ประทานรางวัลมานะครับ
ค่ะ
หลังจาก อ่าโอเค เซียร่าซาฮารานะครับสองชุดนี่ก็คือ
ค่ะ พี่หมูจ๋า พี่หมูเอาไมค์ใกล้ๆปากเลยจ้ะ อ่า โอเค
ครับที่ที่ได้ไปตุรกีมา
จ้ะ
หลังจากภารกิจตุรกีแล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะ แนะนำนะครับฝึกซ้อม เอ็ม ไอ ซิก นะครับซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยงเพื่อให้
ค่ะ
มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น นะครับที่ฐานทัพเรือสัตหีบเป็นเวลาสิบวันต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับก็การฝึกก็ประสบความสำเร็จด้วยดี เอ็ม ไอ ซิก ก็ ก็ happy นะฮะน้ำหนักลดลงไปเล็กน้อย
<laughs>
<laughs> น้ำหนักน้ำหนักลดลงไปเล็กน้อยก็แต่แต่ก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆตามที่พระประสงค์ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปก็จะได้ มีโอกาสได้รับใช้นะฮะสนอง พระต่อไป
ค่ะ
นะครับก็ขอขออนุญาตยุติ การสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม เค ไนน์ ยูซ่า Thailand ทั้งหมดนะคะ ขอบพระคุณพี่หมูด้วยน้องหมาทุกตัว แล้วก็ผู้ที่วันนี้มาร่วมกันสาธิตทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับ เอาต่อไปต่อไปเชิญไหม ฮะ ทางเมืองทอง ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่ใช่ไหม
เรียนเชิญค่ะ
อ่ะถ่ายรูปหมู่
ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
group photo
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็เรียนเชิญพี่ๆ เชิญครับ พี่ๆอยู่ด้านหน้าเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็นำน้องหมาไปด้วย พี่หมูต้องไปถ่ายด้วยไหมคะ เชิญค่ะ วันนี้มาเตรียมพร้อมเพื่อจะทำการสาธิตกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เรียนเชิญค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กครับ ให้หมาอยู่ตรงกลางนะ ตัวเล็กนะครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เด็กๆล่าเริงมากเลยอ่ะ เรียนเชิญค่ะ เมื่อสักครู่คุยกับพี่หมูไปแล้วนะคะ พี่หมูบอกว่าต้องการคนมาร่วมทีม อีกประมาณ สิบ ทีม สิบ ทีมในที่นี้คือ ตัวผู้เจ้าของน้องหมาด้วยนะคะ ก็คือจะต้องพร้อมที่จะเสียสละในการอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มีจิตอาสาแล้วก็มีน้องหมาเป็นของตัวเอง แล้วอยากจะเข้าร่วมทีมกับทาง K nine ก็สามารถไปพูดคุยได้ที่บูธของ K nine นะคะ ส่วนรายละเอียดขั้นตอนกระบวนการจะเป็นยังไงไปพูดคุยกันได้ เพราะว่าแต่ละท่านแต่ละบ้านอาจจะมีน้องหมาอายุไม่เท่ากัน หรือว่าสายพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เชิญค่ะ
ตามด้านนี้เลยครับ ตามพี่หมูไปเลยครับ
เดี๋ยวตอนสี่โมงค่ะสำหรับใครที่อาจจะเห็น K nine ไปแล้ว แล้วรู้สึกว่า เป็นภารกิจที่ลูกเราไม่น่าจะทำได้ เพราะลูกเราเป็นพุดเดิ้ลชิสุ หรือตัวเล็กตัวน้อยชิวาว่า สีน้ำตาล สีน้ำตาลหน้าดำ นอนดูเพื่อนๆนะคะ สี่โมงจะมีสอน agility แบบที่ใครๆก็เล่นได้อ่าแบบนี้ก็เล่นได้ทุกตัวเล่นได้นะคะ เป็นการอาออกกำลังกาย แต่ว่ามีการฝึกฝนด้วยอุปกรณ์นะคะ ฝึกง่ายสอนง่ายทำได้ทุกตัว อาจจะทำได้บางด่าน บางด่านอาจจะทำไม่ได้ แต่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกันได้ ตอน สี่โมงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการรับสมัครหน้างาน ใครสนใจ มีของรางวัลให้ทุกตัว พร้อมกับคุณเจ้าของ แต่คุณเจ้าของต้องฟิตด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องวิ่งไปกับน้อง นึกออกไหม วิ่งไปกับน้องด้วย วิ่งล่อน้องไปนะคะ แต่จะเป็นการให้คุณเจ้าของและน้องหมาเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกัน คุณเจ้าของที่ไม่ค่อยขยับตัวจะได้ออกกำลังกายนะคะ ส่วนน้องๆก็จะได้เชื่อฟังคำสั่งหรืออย่างน้อยเขาเรียนรู้อุปกรณ์ได้เวลาเขาออกมาเขาจะได้สนุกมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยจะได้มีอะไรเล่นกันมากกว่าโยนลูกบอลนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญได้เดี๋ยวตอนช่วงสี่โมงก็สามารถพาเด็กๆนะคะ มาสมัครกิจกรรมกับเราได้นะคะ สนุกแน่นอนเพราะเดี๋ยวตรงนี้จะมีอุปกรณ์เพียบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนสี่โมงค่ะ